ในเมื่อมื้อนี้แกต้องเป็นคนเลี้ยง
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่นุช พี่นุชเนี่ยใจดีมากๆเลยค่ะ จริงไหมคะคุณแม่
ขอบใจมากนะจ๊ะที่เลี้ยง
นุชยังไม่ได้บอกสักคำเลยนะคะว่าจะเลี้ยงกำไรก็ยังไม่ได้ ทุนก็ยังไม่ได้คืน คุณแม่อย่าตัดทางทำมาหากินนุชเลยนะคะ
พูดไปก็ไร้ประโยชน์ ฉันไม่สน I don't care ดีซะอีก ลูกชายฉันน่ะจะได้เห็นความล้มเหลวของแก ดูสิว่าเขาจะยังอยากแต่งงานแกอยู่ไหม โอ๊ย งุนงิดงุนงิดงุนงิด
คุณแม่ คุณแม่เป็นอะไรคะ ไหนเล่าให้หนูฟังหน่อยสิคะ
ก็พี่ชายตัวแสบของแกไงล่ะ จะแต่งงานกับยายนุชลูกแม่ค้าท้ายตลาดโน่น
ฮะ จริงเหรอคะคุณแม่ หนูนี่ไม่ชอบยีนุชเลยอ่ะ พี่ฟุกนะพี่ฟุกทำไมเขาคิดสั้นแบบนี้เนี่ย
แม่ก็คิดอย่างนั้นแหละ แล้วแกรู้ไหม พี่แกจะให้สินสอดมันตั้งสองล้านแน่
ฮะ สองล้าน
ก็ใช่นะสิ
โอ้ย ผู้หญิงแบบนั้นอะแค่บาทเดียวยังมากไปเลยด้วยซ้ำ
แม่ก็คิดอย่างนั้นแหละ มิน่าล่ะ เดี๋ยวนี้ให้เงินแม่น้อยเชียว ไอ้ลูกอกตัญญูเห็นผู้หญิงดีกว่าแม่ตัวเอง
พี่ฟุกทำแบบเนี้ย หนูไม่ยอมนะคะคุณแม่
แม่ก็ไม่ยอมเหมือนกัน
พี่ฟุกนะพี่ฟุกทำไมถึงได้กล้าทำแบบนี้กับพวกเราสองคนเนี่ย อ้าวพี่ฟุก นี่พี่จะไปไหนอะ
พี่ก็จะไปหานุชไง มิ้นมีอะไรหรือเปล่า
อะไรนะ จะออกไปหามันอีกแล้วเหรอ แล้วจะไปหามันทำไมล่ะ
คุณแม่ครับ นุชเขาเป็นแฟนของผมนะครับ วันนี้เขาเปิดร้านใหม่ ผมก็ต้องไปแสดงความยินดีสิครับ ว่าแต่คุณแม่กับมิ้นไปด้วยกันเลยไหมครับ
ฉันไม่ไปหรอก ฉันไม่เอาร่างกายดีๆของฉันน่ะ ไปปนเปื้อนสิ่งสกปรกร้านมันเด็ดขาด
หนูก็ด้วยค่ะคุณแม่ ถ้าพี่ฟุกออกไปหามัน กลับมาก็อย่าลืมอาบน้ำด้วยนะคะ สิ่งสกปรกเนี่ยมันจะได้ไม่ติดตัว
มิ้นถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ อีกอย่างช่วยเรียกนุชเขาว่าพี่ด้วย
ไม่ ไม่มีทาง
ได้ ถ้าไม่ทำตามที่พี่บอก เดือนนี้พี่ก็จะไม่ให้เงินเรา
เออแม่ดูพี่ฟุกสิคะ
นี่แกทำแบบนี้กับน้องได้ยังไงอ่ะ
คุณแม่ครับ ถ้าคุณแม่ยังเข้าข้างน้องแบบนี้อีกอะผมก็จะไม่ให้เงินแม่เหมือนกัน เอายังไงมิ้น พี่จะให้โอกาส หนึ่ง สอง
ก็ได้ค่ะ หนูถอนคำพูดก็ได้
ถ้าคุณแม่กับมิ้นไม่อยากไป ผมก็ไม่บังคับหรอกนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวกันนะครับ
พี่ฟุก
เฮ้ย งุนงิดงุนงิดงุนงิด
คุณแม่คะ ดูสิ นี่เราแพ้แต่ยังไม่เริ่มเลยนะคะ เราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอคะเนี่ย
แม่ว่าเราทำได้นะ มันเปิดร้านใหม่ เราก็ต้องเอามันให้เจ๊งไปเลย ไปเถอะลูกมิ้น เราไปถอนทุนคืนกันดีกว่า
อุ๊ยคุณแม่เนี่ยเกิดไอเดียมากเลยค่ะ นอกจากจะสวยแล้วเนี่ยยังมีสมองด้วยนะคะคุณแม่
ปากหวาน ไม่ต้องมาชมแม่หรอก ไป ไปกันเถอะ
ไปค่ะ
อ้าวคุณแม่มิ้น ไหนพี่ฟุกบอกว่าไม่ว่างไงคะแต่นุชดีใจนะคะที่คุณแม่มาจะได้เป็นสิริมงคลให้แก่ร้านนุชด้วย
ฉันไม่ได้ซาบซึ้งอะไรกับแกด้วยหรอกนะ ฉันก็แค่อยากมาเห็นสภาพสะใภ้ที่ลูกชายฉันจะแต่งงานด้วย เท่านั้นแหละ
ก็แต่ร้านใหม่แกเนี่ยสวยดีนะ หลอกเงินพี่ชายฉันไปเท่าไหร่วะ
เปล่านะมิ้นร้านนี้เป็นเงินของพี่ทั้งหมดตั้งแต่พี่คบกับฟุกมาเนี่ยพี่ยังไม่เคยขอเงินฟุกเขาสักบาทเลยนะ
พอพอพอฉันไม่อยากฟัง ฉันจะสั่งอาหาร
เอ้า มายืนอ้ำอึ้งอะไรอยู่ล่ะ ไปเอาเมนูมาสิ
ได้ค่ะ นี่ค่ะคุณแม่
เฮ้ย นี่อย่ามาใกล้พวกฉันนะ ถอยไปห่างๆเลย กินอะไรดีคะคุณลูกขา
ตามใจคุณแม่เลยค่ะ คุณแม่กินอะไรเนี่ยมิ้นกินด้วยค่ะ
งั้นเรามาสั่งกันดีกว่า
อืมงั้นฉันเอาแซลมอนทอดกระเทียมแล้วก็ไก่อบน้ำผึ้ง
ฉันเอาสเต็กวากิวแล้วก็ ปลากระพงนึ่งเรมอน
อืมแล้วก็เอาขาหมูเยอรมันเอาแซลมอนซาซิมิแล้วก็เอากุ้งดองดีไหมคะแม่กุ้งดองโคเรียแล้วก็อ๋อฉันอยากได้เออไก่กรอบเอามากี่ที่ดีคะคุณแม่สองเลยละกัน
ได้จ้ะมิ้นแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวสิ พวกฉันยังสั่งไม่เสร็จเลย ฉันจะเอาหมูทอดกระเทียม กุ้งอบวุ้นเส้น แล้วก็ ข้าวผัดเยอรมันอ่ะ
ฉันด้วย ฉันเอาผัดพริกแกงหมูกรอบหมูทอดกระเทียมแล้วก็เอาไข่ดาวแบบสุกๆแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์อะแค่นี้พอนะ คุณแม่จะเอาอะไรเพิ่มไหมคะ
สั่งมาแค่นี้ก่อนนะคะคุณลูก เพราะยังไงอ่ะเราก็สั่งได้เรื่อยๆอยู่แล้ว ใช่ไหมนุช
ค่ะคุณแม่ว่าแต่สั่งเยอะขนาดเนี้ยจะทานหมดกันไหมคะ
ทำไมจะกินไม่หมดล่ะ
นั่นน่ะสิอย่ามาทำเป็นรู้ดีกว่าพวกฉันนะ
นุชขอโทษนะคะนุชแค่เป็นห่วงอะค่ะกลัวจะทานกันไม่หมด
แหม จะแต่งงานกับพี่ชายฉันทั้งทีเนี่ยทำมาเป็นขี้งกเลยนะ
ไปแกรีบไปทำอาหารเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะถ้าอย่างนั้นคุณแม่กับมิ้นรอสักครู่นะคะ
โอ้ยเห็นแล้วมันหงุดหงิด
คุณแม่ใจเย็นก่อนนะคะคุณแม่โมโหหิวหรือเปล่าคะเนี่ยรอสักครู่นะคะเดี๋ยวอาหารก็มาค่ะคุณแม่ใจเย็นนะคะค่ะค่ะเอาเดี๋ยวหนูนวดให้นะคะ
โอ้ย ไม่เป็นไรนะลูกไม่ต้องไปเสียดายมันนะกินทิ้งกินขว้างไปเลย
เฮ้ย ได้เลยค่ะคุณแม่
เอออาหารที่เราสั่งอ่ะได้ไม่ครบเลยนะ ยายนุช นางนุช
ค่ะคุณแม่
อาหารที่สั่งไปอ่ะยังได้ไม่ครบเลยนะ
อ๋อ ในครัวกำลังเร่งทำให้อยู่ค่ะคุณแม่
เดี๋ยวนี่แกจะทำอะไรอ่ะ
ก็จะนั่งไงคะ
ใครอนุญาตให้แกมานั่งร่วมโต๊ะกับพวกฉัน ถ้าแกอยากจะนั่งอ่ะไปนั่งพื้นนั่นไป
นั่นสิคะคุณแม่ถ้าอยากจะนั่งเนี่ยก็ไปนั่งพื้นนู่นสินั่งได้ไหมล่ะ
หนูไม่นั่งแล้วก็ได้ค่ะ
โอ้ยอิ่มมากเลยค่ะคุณแม่
แม่ก็อิ่มแล้วเหมือนกันกินไม่ไหวแล้วเนี่ย เจนุชคิดเงินเลย
ทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ แต่นุชลดให้เหลือ ห้าพัน ค่ะ
เอ้า ทำไมต้องลดให้ล่ะ
ก็เพราะว่ามิ้นท์กับคุณแม่เป็นครอบครัวของพี่ฟุกไงคะ
ไม่ ลูกสาวฉันหมายถึงแกจะลดให้ทำไมล่ะ ในเมื่อมื้อนี้แกต้องเป็นคนเลี้ยง
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่นุชพี่นุชเนี่ยใจดีมากๆเลยค่ะจริงไหมคะคุณแม่
ใช่จ้ะขอบใจมากนะจ๊ะที่เลี้ยง
เออคุณแม่คะ นุชยังไม่ได้บอกสักคำเลยนะคะว่าจะเลี้ยง แล้วอีกอย่างนุชเพิ่งเปิดร้านใหม่ กำไรก็ยังไม่ได้ ทุนก็ยังไม่ได้คืน คุณแม่อย่าตัดทางทำมาหากินนุชเลยนะคะ
พูดไปก็ไร้ประโยชน์ ฉันไม่สน I don't care ดีซะอีกลูกชายฉันน่ะจะได้เห็นความล้มเหลวของแก ดูสิว่าเขาจะยังอยากแต่งงานแกอยู่ไหม
โอ้ยเอ๋นะคะพี่นุชไม่ร้องไห้นะคะ
ไม่หรอกค่ะ พี่ฟุกเขารักนุชด้วยใจ ไม่ใช่แค่เปลือก ไม่เหมือนคุณแม่กับมิ้น พอเขาเห็นนุชลำบาก เขาก็อยากจะช่วยเหลือ ไม่ใช่ย่ำยีแบบนี้
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ ยายบินไปจับตัวมันเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะคุณแม่
มิ้นจะทำอะไรอ่ะ
นี่
มิ้น
แม่คะตกไปเลย
คุณแม่ค่ะ คุณแม่จะทำอะไร
ข่าวนี้แกโดนฉันแน่ ยายปิงทะเลน้ำลึก
หยุดเดี๋ยวนี้นะครับคุณแม่ มิ้นปล่อยแฟนพี่เดี๋ยวนี้
พี่ฟุก
นุช เจ็บมากไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณแม่กับมิ้นทำไมทำแบบนี้ครับ
นี่ฟุก ยีนุชอะมันว่าแม่กับน้องแกต้องเข้าข้างแม่สิ
ใช่ค่ะพี่ฟุกพี่ยกเลิกงานแต่งไปเลยค่ะ
พี่รู้จักนิสัยครอบครัวของพี่ดี แต่พี่ก็รู้จักนิสัยของแฟนของพี่ดีเช่นกัน นุชเขาไม่มีวันทำนิสัยแบบนั้นเด็ดขาด นุช นุช แต่งงานกับผมนะ
ค่ะ ฟุกนี่แกทำอะไรของแกอ่ะ
นั่นสิคะพี่ฟุกกำลังทำอะไรอยู่อะคะ
ผมก็กำลังขอนุชเขาแต่งงานยังไงล่ะครับ และผมจะเพิ่มค่าสินสอดของนุชด้วยจากสองล้านเป็นสามล้าน
ฟุกแกจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะ
สี่ล้าน
พี่ฟุก
ห้าล้าน
ก็ได้ก็ได้ แม่ยอมแล้ว
มันก็ต้องเป็นแบบนั้นตั้งแต่แรกแล้วนี่ครับเพราะชีวิตคู่ของผมผมต้องเป็นคนเลือกเอง แล้วถ้าผมเจอคนที่ดีอยู่แล้วผมก็ต้องรักษา ไม่ใช่ริษยาด้อยค่าเขา เพียงแค่เพราะคำว่าไม่ชอบ แม่ครับ ไม่ว่าสินสอดมันจะมากเท่าไหร่ มันก็ไม่มากเท่ากับความรักของเราสองคนหรอกนะครับ
ขอบคุณนะคะพี่ฟุ๊ก
ฟุก แม่เข้าใจแล้วแม่ขอโทษด้วยนะ นุช แม่ขอโทษด้วยนะ
มิ้นก็ต้องขอโทษพี่ฟุกกับพี่นุชด้วยนะคะ
ค่ะ